ให้หมอดูแผลสิ
ดู
อันนี้กลับไปซ่าได้ยัง
ได้
ได้แล
เธออ้ย่าไปไฟหมานะคะ
ว
ดูไขมันดิ
เธอค่ะ
ดูไขมันดิ
เป็นลม โวยวายสงสัย
แผลข้างในอาจจะอยู่ฝั่งนี้ อันนี้แผลด้านนอก
ไปกลับ
ไป
ไปกลับไปอยู่ตลาด
เอายาไปด้วยนะ
มาค่ะ ถึงร้านขายไข่ที่ตลาดเก่าแล้วนะ กะเพรา
พุ่งมาโยเยเลยนะ
ยอมเลยโวยวายแต่เช้าเลย
ว่าปลือ
จำได้ด้วย
ว่าปลือ
อันนี้พี่อะไรนะคะ
พี่ออค่ะ
พี่อลูกสาวเขาชื่ออะไรนะน้องนัทไหม
ชื่อนัท
น้องนัท พี่อกับน้องนัทจะช่วยดูแลกะเพรานะคะ หลังจากที่กะเพราผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยพักฟื้น จนแผลเรียกว่าแผลสวยแล้วก็ดีขึ้นค่ะตอนนี้ก็พามาส่งละ ขอบคุณนะคะ <laughs> จริงๆกะเพราเป็นแมวตลาดที่ใครๆก็รักเขาค่ะ เอ้า นี่ ไปเก็บมาจากไหนคะ
อ๋อ อ๋อ
นี่ตำแยแมวนะเนี่ย
ใช่เขาเอามาฝากแมว
เอาเหรอนี่พอดีเลยลูก <laughs>
นั่นแหละเอามาแบ่งกันมา
อ๋อเหมือนรู้เลยให้กะเพราอันนึงกะเพราอันนี้
แบ่ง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 เออเอากะเพราอันนี้
เอาท่อนเดียวเนี่ย อ๋อกะเพรา
ใช่
มาเจอของดีพอดีลูกเอาจัดไปลูก จัดไปเราไปกินหน้าบ้านเราดีกว่าปะ
ตอนนี้แล้วใหญ่ๆก่อน
ไอ้กับเนี่ยค่ะตำแยแมว เนี่ยเก็บมาให้กะเพราได้เลยนะเพราะว่าเวลากินแล้วเขาจะรู้สึกดีไหม อ่ะมา เร็วเร็ววันนี้วันที่7 กุมภาพันธ์ก็ สิ้นสุดภารกิจการช่วยเหลือ น้องแมวกระเพรานะคะเพศเมียค่ะ อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนึงว่าแผลหายแล้วก็ คุยกับหมอเรื่องทำหมัน อันนี้อ่ะ ใครเขานะช่างเก็บมาฝากดูสิ อยู่กับแม่ออไปนะลูกนะ ขอขอบคุณพี่ออนะคะที่รับดูแลแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง เรื่องราวของกระเพราตลอดหลายหลายวันที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาช่วยเหลือกระเพรา ขอบคุณที่ ช่วยอนุเคราะห์อาหารด้วยค่ะ เช่นเคยก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายจิตใจที่แข็งแรง เดี๋ยวเราค่อยกลับมาจะเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะวันนี้คลิปนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ แล้วก็ ไปทำหลายอย่าง บุญวาสนานะเรานะ ดูที่ดูทำ
กินแบบอันนี้มัน
ค่ะก็จะกินราก
ใบมันไม่
เขามันไม่มี กลิ่นหรือว่าอะไรอยู่ที่รากเนี่ยค่ะเนี่ย ชีวิตแมวจร ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็โอเคแล้วเนาะ ว่าไงคะ แม่มาเยี่ยมนะก็นอนให้ถ่ายรูปหน่อยนะเนี่ยแม่จะดูพุงหน่อยว่าแผลเนี่ยดีขึ้นมากไหมลูก ขอดูพุงหน่อยได้ไหมคะ ไหน มันเป็นแมวยังไงเนี่ยอยากจะอ้อนเหมือนกันแต่ว่าไม่ให้อุ้ม หันตูดให้เราอีก ไปคนจะถ่ายคลิปเนี่ยมาหันตูดให้กันยังไงอะ มา โอเคสวยค่ะ กะเพราลาไปแล้วนะคะคลิปนี้บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย